หลวงพ่อเจ้าคะ ตลอดการสนทนาที่ผ่านมา ดิฉันรู้สึกทึ่งและประทับใจในอุปมาอุปไมยที่หลวงพ่อยกขึ้นมาเปรียบเทียบกับหลักธรรมอันลึกซึ้งอยู่เสมอ บัดนี้ดิฉันมีความปรารถนาที่จะเข้าใจในคุณธรรมแต่ละข้อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยอาศัยอุปมาเป็นเครื่องนำทางเจ้าค่ะ
ดีแล้วโยมวาสนา เพราะธรรมะบางอย่างนั้นลึกซึ้ง เกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยคำพูดโดยตรง การอาศัยอุปมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรารู้จักดีอยู่แล้ว ย่อมทำให้เกิดความเข้าใจที่แจ่มแจ้งได้ง่ายขึ้น โยมอยากจะเริ่มต้นด้วยคุณธรรมข้อใดก่อนเล่า
ดิฉันอยากจะขอเริ่มต้นด้วยคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานและสำคัญที่สุดข้อหนึ่ง นั่นคือศรัทธาเจ้าค่ะ แม้เราจะพูดกันเสมอว่าต้องมีศรัทธา แต่ดิฉันยังไม่เห็นภาพลักษณะและการทำงานของศรัทธาที่ชัดเจนนัก ศรัทธามีลักษณะเป็นอย่างไร และมีหน้าที่อย่างไรในการปฏิบัติธรรมเจ้าคะ
เป็นคำถามเริ่มต้นที่ดีมากโยม เพราะศรัทธาคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางทั้งหมด ศรัทธานั้นมีลักษณะอยู่สองประการโยม ประการแรกมีลักษณะคือความผ่องใส และประการที่สองมีลักษณะคือความเล่นไป อาตมาขอถามโยมว่า หากมีบุรุษผู้หนึ่งเดินทางมาถึงริมฝั่งแม่น้ำที่เต็มไปด้วยโคลนตมขุ่นมัว แต่เขาเห็นแก้วมณีวิเศษดวงหนึ่งตกอยู่ในน้ำนั้น เขาจะทำอย่างไร
เขาย่อมต้องกวนน้ำให้โคลนตมทั้งหลายจมลงสู่เบื้องล่าง เพื่อให้น้ำนั้นกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง แล้วเขาจึงจะสามารถมองเห็นและหยิบแก้วมณีนั้นขึ้นมาได้เจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วโยม ศรัทธาก็มีลักษณะคือความผ่องใสฉันนั้นแหละ เมื่อศรัทธาเกิดขึ้นในใจ มันจะเข้าไปกำจัดนิวรณ์ทั้งห้าอันเป็นดุจโคลนตมที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวให้สงบระงับลงไป เมื่อจิตใจปราศจากนิวรณ์แล้ว ย่อมจะใสสะอาดและผ่อนใส เหมาะแก่การเจริญคุณธรรมข้ออื่นๆให้สูงขึ้นไป ดุจดังน้ำที่ใสจนมองเห็นแก้วมณีได้นั่นเอง
แล้วลักษณะที่สองคือความแล่นไป นั้นเป็นอย่างไรหรือเจ้าคะ
อาตมาขอถามโยมอีกสักข้อหนึ่ง หากมีบุรุษผู้หนึ่ง ยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่กว้างใหญ่และเชี่ยวกราก เขาเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็นดินแดนที่เกษมปลอดภัย แต่เขาไม่สามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ แล้วเขาเห็นผู้คนจำนวนมากกำลังกระโดดข้ามแม่น้ำนั้นไปได้อย่างปลอดภัย เขาจะทำอย่างไร
เมื่อเขาเห็นคนอื่นทำได้ เขาย่อมเกิดความมั่นใจ และแรงบันดาลใจที่จะกระโดดข้ามตามไปบ้างเจ้าค่ะ
ถูกต้องที่สุดโยม ศรัทธาก็มีลักษณะคือความแล่นไปฉันนั้นแหละ เมื่อผู้ปฏิบัติได้เห็นแบบอย่างของพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอริยสาวก ว่าท่านเหล่านั้นสามารถข้ามโอฆสงสารอันเชี่ยวกรากนี้ ไปสู่ฝั่งคือพระนิพพานอันเกษมปลอดภัยได้แล้ว เขาย่อมเกิดความมั่นใจ และแรงบันดาลใจอันแรงกล้า ที่จะแล่นไปหรือกระโดดตามรอยบาทของท่านเหล่านั้นไปบ้าง ดังนั้นโยมวาสนาศรัทธาจึงมีหน้าที่สองประการ คือ 1. ทำให้จิตใจผ่องใสจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง และ 2. เป็นพลังผลักดันให้เกิดความเพียรพยายาม ที่จะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ตามแบบอย่างที่พระอริยเจ้าได้ทรงกระทำไว้ดีแล้วนั่นเอง
สาธุ เจ้าค่ะหลวงพ่อ เป็นการอธิบายลักษณะและหน้าที่ของศรัทธาด้วยอุปมาที่ทำให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนที่สุด บัดนี้ดิฉันเข้าใจแล้วว่าศรัทธาไม่ใช่เพียงความเชื่องมงาย แต่เป็นทั้งเครื่องชำระจิตใจ และเป็นพลังขับเคลื่อนในการปฏิบัติธรรม ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ